สวัสดีครับ คลิปนี้มีสาระดีๆ มาเล่าให้ฟัง เตรียมน้ำกับขนมให้พร้อม แล้วไปฟังกันได้เลย ฝากกดไลค์ กดติดตามช่องของเราด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจเล็กๆ น้อยๆ ของเรา ขอบคุณครับ
เสียงลมพัดผ่านป่าละเมาะในยามเช้า แสงแดดลอดผ่านกิ่งไม้ส่องลงบนพื้นดินที่เต็มไปด้วยใบไม้แห้ง และที่นั่นมีเงาหนึ่งขยับช้าๆ รูปร่างของมันดูประหลาด จมูกยาว ลำตัวปกคลุมด้วยขนหนา และหางฟูราวกับพัดใหญ่ มันคือตัวกินมดยักษ์ Giant Anteater หนึ่งในสัตว์ที่ธรรมชาติปั้นแต่งด้วยความพิถีพิถันที่สุด บทที่หนึ่ง ผู้เงียบแห่งผืนป่า ตัวกินมดไม่ใช่นักล่าที่พุ่งเข้าใส่เหยื่อ แต่เป็นนักล่าเชิงเทคนิค มันเคลื่อนไหวเงียบราวกับเงา เดินช้าๆ ด้วยเท้าหน้าขนาดใหญ่ที่ซ่อนกรงเล็บแหลมไว้ด้านใน เสียงฝีเท้าแทบไม่ได้ยิน ในโลกของมันเสียงดังเท่ากับความตาย เพราะเหยื่อของมันคือสิ่งมีชีวิตจิ๋วที่ว่องไวที่สุดในป่า คือมด บทที่สอง อาวุธลับแห่งวิวัฒนาการ สิ่งที่ทำให้ตัวกินมดเป็นสุดยอดนักล่า คือ ลิ้น ลิ้นของมันยาวกว่า หกสิบ เซนติเมตร บางครั้งยาวกว่าขนาดศีรษะของมันเองเสียอีก และมีความเหนียวระดับกาวยางธรรมชาติ บนลิ้นนั้นเคลือบด้วยน้ำลายเหนียวข้น ซึ่งมีโปรตีนพิเศษคล้ายกาวเรซิน เมื่อมันสอดลิ้นเข้าไปในรังมดหรือต้นไม้ผุ มดหลายร้อย หลายพันตัวจะติดออกมาพร้อมกันในแต่ละครั้ง นักวิทยาศาสตร์คำนวณว่าตัวกินมดหนึ่งตัวสามารถกินมดได้มากถึง สามหมื่น ตัวต่อวัน พูดง่ายๆคือ ถ้าตัวกินมดเปิดร้านบุฟเฟ่มด มดทั้งป่าคงต้องหนีกันแทบไม่ทัน บทที่สาม ชีวิตของผู้โดดเดี่ยว แม้ชื่อจะฟังดูน่ากลัว แต่ตัวกินมดเป็นสัตว์สงบ มันใช้ชีวิตอย่างสันโดษ ไม่ชอบความวุ่นวาย เดินเรื่อยไปตามทุ่งหญ้า ป่าโปร่ง หรือชายป่า ใช้จมูกยาวดมกลิ่นดินเพื่อหาทางเข้ารังมดและปลวก จมูกของมันมีเซลล์รับกลิ่นมากกว่ามนุษย์ถึง สี่สิบ เท่า เรียกได้ว่าถ้าโลกนี้มีตำแหน่งนักดมกลิ่นมืออาชีพ ตัวกินมดคงได้เหรียญทองแน่นอน บทที่ สี่ ศิลปะการบุกโจมตี เมื่อมันเจอรังมด มันจะไม่รอช้า ใช้กรงเล็บแหลมบนเท้าหน้า กรงเล็บที่ยาวถึง สิบ เซนติเมตร ฟาดใส่รังเพียงแค่ไม่กี่ครั้ง เสียงแกรกแกรกแกรกดังขึ้น แล้วรังมดก็แตก จากนั้นลิ้นเหนียวเหนียวๆก็พุ่งเข้าไปในโพรง ความเร็วของลิ้นนั้นสูงถึง หนึ่งร้อยหกสิบ ครั้งต่อนาที นั่นคือมากกว่านักร้องที่ร้องแรปได้เร็วที่สุดในโลกซะอีก มดนับพันถูกดูดเข้าปากในเวลาไม่กี่วินาที ก่อนที่ตัวกินมดจะถอนลิ้นออกมาแล้วเปลี่ยนจุดโจมตีใหม่ เพราะถ้ามันอยู่นานเกินไป มดทหารจะระดมคนออกมาเป็นหมื่นเพื่อป้องกันรัง ตัวกินมดรู้ดีว่าต้องรีบตีแล้วถอย คือตีเร็วเหมือนหน่วยจู่โจมพิเศษ บทที่ ห้า ระบบย่อยอันน่าทึ่ง เพราะไม่มีฟัน ตัวกินมดจึงต้องใช้ท้องแทนเครื่องบด กระเพาะของมันมีผนังหนาและมีกล้ามเนื้อคล้ายเครื่องปั่น เมื่อมดและปลวกเข้าไป ท้องของมันจะขยี้เหยื่อให้แตกละเอียด พร้อมย่อยด้วยกรดในกระเพาะ อาหารของมันอาจจะดูเล็กน้อย แต่น้ำตาลและโปรตีนจากแมลงเล็ก ๆ เหล่านี้ คือพลังงานที่เพียงพอสำหรับการเดินระยะไกลหลายกิโลเมตรในแต่ละวัน
บทที่ หก แม่ผู้แสนอ่อนโยน แม้จะเป็นนักล่ามือฉมัง แต่ในฐานะแม่ ตัวกินมดกลับอ่อนโยนเหลือเชื่อ เมื่อมันมีลูก ตัวอ่อนจะเกาะอยู่บนหลังแม่ตลอดเวลา ทั้งเดิน ทั้งนอน ทั้งหลบฝน จนบางครั้งผู้คนแทบแยกไม่ออก ว่านั่นคือตัวเดียวหรือสองตัว ขนลายของลูกมักจะกลมกลืนกับหลังแม่อย่างพอดี ราวกับธรรมชาติจงใจให้มันพรางตัวจากผู้ล่า ในช่วงนี้แม่จะลดระยะการเดินและหาอาหารใกล้รัง เพื่อให้ลูกได้พักและปลอดภัย มันอาจดูเหมือนสัตว์เงียบๆแต่ถ้าใครเข้าใกล้ลูกมากเกินไป กรงเล็บของมันสามารถสู้กลับได้รุนแรงพอจะทำให้แม้แต่เสือจากัวยังถอย บทที่ เจ็ด พลังป้องกันในร่างที่ดูสงบ กรงเล็บของตัวกินมดมีพลังพอจะฉีกกระดูกเสือได้ แต่ปกติมันไม่เคยใช้เพื่อฆ่า มีบันทึกเพียงไม่กี่ครั้งที่ตัวกินมดป้องกันตัวจากมนุษย์หรือสัตว์ใหญ่ มันจะยืนสองขา ยกแขนขึ้นแล้วฟาดออกอย่างแรง ภาพนั้นดูไม่ต่างจากนักมวยปล้ำที่ยืนป้องกันตัวกลางเวที แต่หลังจากเหตุการณ์นั้น มันจะหันหลังและเดินจากไปอย่างสงบ เหมือนไม่อยากให้ใครเจ็บ บทที่ แปด เสียงของป่า ตอนกลางคืนเมื่อเสียงมดในรังเริ่มสงบ เสียงฝีเท้าช้าๆของตัวกินมดจะดังขึ้นอีกครั้ง มันเดินท่ามกลางเงาไม้ เหมือนผู้พิทักษ์เงียบแห่งป่า ดวงตาเล็กๆของมันจับเงาสะท้อนจากแสงจันทร์ และลิ้นยาวค่อยๆพุ่งเข้าไปในรังปลวกอีกแห่ง
เสียงซูดดังแผ่วๆ ตามด้วยเสียงเคี้ยวเบาๆ โลกของมันเรียบง่าย ไม่มีการล่าแบบระทึก ไม่มีเสียงคำราม มีเพียงความอดทน ความแม่นยำ และจังหวะของชีวิตที่สงบ บทที่ เก้า การอยู่ร่วมกับมนุษย์ ทุกวันนี้ตัวกินมดบางชนิดเริ่มถูกคุกคามจากการสูญเสียพื้นที่ป่า หลายตัวถูกรถชนบนถนนที่ตัดผ่านพื้นที่หากินของมัน แต่นักอนุรักษ์ในหลายประเทศได้สร้างเขตอนุรักษ์และศูนย์ช่วยเหลือ เพื่อให้เจ้าลิ้นยาวแห่งผืนป่านี้ได้มีชีวิตอยู่ต่อ เพราะตัวกินมดไม่ได้เป็นเพียงแค่นักล่า แต่มันคือผู้รักษาสมดุลของระบบนิเวศ ถ้ามันหายไป ประชากรมดและปลวกจะเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว และทำลายต้นไม้หลายชนิดในป่า การช่วยให้มันอยู่รอด จึงเท่ากับการช่วยให้ผืนป่าทั้งผืนหายใจต่อไป บทที่ สิบ บทสรุปแห่งลิ้นยาว จากสิ่งมีชีวิตที่ดูเงียบ กลับมีความสามารถที่ทำให้โลกต้องทึ่ง ลิ้นยาวเหนียวกว่า หกสิบ เซนติเมตร กล้ามเนื้อท้องที่บดอาหารได้โดยไม่ต้องใช้ฟัน และจมูกที่แยกกลิ่นได้แม่นยำกว่าสุนัขล่าเนื้อ มันคือสุดยอดตัวอย่างของวิวัฒนาการเพื่อความพอดี ไม่มีส่วนไหนเกิน ไม่มีส่วนไหนขาด ทุกอย่างอยู่ในจังหวะของธรรมชาติ และเมื่อเรามองมันอีกครั้ง เราจะเห็นไม่ใช่แค่ตัวกินมด แต่เป็นปราชญ์เงียบผู้สอนให้เรารู้ว่า การอยู่รอดไม่จำเป็นต้องอาศัยความเร็วหรือความดุร้าย บางครั้งเพียงแค่ความสงบและความเข้าใจในธรรมชาติ ก็เพียงพอที่จะอยู่ได้อย่างยั่งยืน เสียงของป่ากลับสู่ความเงียบอีกครั้ง เพียงเสียงสายลมพัดผ่าน และเสียงมดในรังที่เหลืออยู่เบาๆ ในเงานั้น ตัวกินมดเดินจากไปช้าๆ พร้อมลิ้นที่ยังคงยาวและเหนียวเหมือนเดิม สัญลักษณ์ของการปรับตัว และความสงบที่แข็งแรงยิ่งกว่ากำลังใดๆบนผืนป่า นี่คือเรื่องราวของตัวกินมด ลิ้นแห่งอัศจรรย์ผู้พิชิตกองทัพมด นักล่าเงียบ ผู้สอนให้เรารู้ว่า บางครั้งความสงบคือพลังที่แท้จริงที่สุดของธรรมชาติ